ประธานรัฐสภาเปิดงานเลี้ยงรับรองทางการทูตประชาธิปไตยและการทูตสิ่งแวดล้อม นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา ในฐานะประธานสภาสถาบันพระปกเกล้า เป็นประธานในงานเลี้ยงรับรองทางการทูต เรื่องประชาธิปไตยและการทูตสิ่งแวดล้อม แพลตฟอร์มสำหรับประเทศไทยในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยมีนายมาร์ตินชุงกอง เลขาธิการสหภาพรัฐสภา พร้อมด้วยเอกอัครราชทูต คณะทูตานุทูต ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ ประธานองค์กรอิสระ สมาชิกรัฐสภา ปลัดกระทรวง เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า และคณะกรรมการจัดงานประชุมวิชาการ คณะผู้บริหาร เข้าร่วมงาน ณ โรงแรมบันยันทรี กรุงเทพ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทากล่าวในพิธีเปิดว่า งานเลี้ยงรับรองทางการทูตครั้งนี้ ถือเป็นกิจกรรมสำคัญของการประชุมวิชาการ ประจำปีของสถาบันพระปกเกล้า ครั้งที่ 27 ในหัวข้อ ประชาธิปไตยสิ่งแวดล้อม และการทูตสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นประเด็นที่ท้าทายและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโลกในปัจจุบัน เพราะทุกเวทีระดับนานาชาติต่างพูดถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน และการแก้ไขปัญหามลภาวะและสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของมนุษยชาติ ทั้งนี้นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาได้กล่าวชื่นชมสถาบันพระปกเกล้าที่หยิบยกหัวข้อระดับโลกที่เป็นปัญหาท้าทายในปัจจุบันและอนาคตขึ้นมาพูดคุยกัน เพราะหากไม่เตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ จะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องให้ความรู้และสร้างความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับรัฐบาล จังหวัด เทศบาล อบจ. และภาคเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง เนื่องจากปัญหาสิ่งแวดล้อมนอกจากจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติแล้ว ยังเกิดจากฝีมือของมนุษย์ ที่นำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนของธรรมชาติ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และการสูญเสียธรรมชาติเป็นปัญหาของทุกคน ไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง และไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของโลก อย่างไรก็ตามนายวันมูหะมัดนอร์ มะทายังย้ำว่า การประชุมครั้งนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพียงเพื่อเป็นพิธีการ หากแต่เป็นเวทีสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เชื่อมโยงความสัมพันธ์จากประเทศไทยสู่ระดับนานาชาติ พร้อมเชื่อมั่นว่า หากทุกภาคส่วนร่วมมือกัน โลกในอนาคตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ด้านรองศาสตราจารย์ดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวว่า สถาบันพระปกเกล้ามีความภาคภูมิใจที่ได้จัดงานเลี้ยงรับรองทางการทูตขึ้นเป็นครั้งแรก และเป็นการจัดโดยหน่วยงานของรัฐแห่งเดียวในปีนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ 27 โดยปีนี้เป็นปีที่ 28 ที่สถาบันก่อตั้งขึ้น และสถาบันจะพลิกโฉมใหม่อย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดประชาธิปไตยและการทูตสิ่งแวดล้อม เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานได้งดใช้ดอกไม้สด เพื่อให้เป็นการประชุมที่มีความรู้สูงแต่คาร์บอนต่ำ เป็นการประชุมที่สร้างความรู้แต่ไม่สร้างภาระ ดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นแค่เพียงการสนทนา แต่เป็นการแสดงออกถึงความตระหนักเรื่องประชาธิปไตยและการทูตสิ่งแวดล้อม และมุ่งหวังให้การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่มีคาร์บอนเป็นกลาง ไม่สร้างภาระด้านคาร์บอนให้กับโลก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศไทย